โจทย์ให้เราพิจารณาข้อความต่อไปนี้ กไก่ ถ้าประพจน์นี้และประพจน์นี้ต่างมีค่าความจริงเป็นเท็จ แล้วประพจน์นี้จะมีค่าความจริงเป็นจริง ขอไข่ การอ้างเหตุผลข้างล่างนี้ สมเหตุสมผล สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือกไก่ขอไข่เนี่ยข้อใดถูกข้อใดผิด น้องมาพิจารณาข้อกไก่กันก่อนนะครับ ประพจน์นี้และประพจน์นี้ต่างมีค่าความจริงเป็นเท็จ แล้วประพจน์นี้จะมีค่าความจริงเป็นจริง อ่ะน้องครับ การที่น้องจะรู้ว่าประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นจริงจริงไหม น้องต้องรู้ค่าความจริงของประพจน์ย่อย พี คิว อาร์ เอส ก่อนนะครับ งั้นน้องมาหาค่าความจริงของประพจน์ย่อย พี คิว อาร์ เอส จากตรงนี้กันนะครับ ประพจน์นี้มันเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายถ้าแล้ว และมันให้ค่าความจริงเป็นเท็จ ดังนั้นข้างหน้าก็ต้องมีค่าความจริงเป็น จริง ข้างหลังก็ต้องมีค่าความจริงเป็น เท็จนะครับ อ่า น้องจึงได้มาแล้วนะครับว่า R เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จ และตรงนี้นะครับน้อง มันเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายหรือ และมันให้ค่าความจริงเป็นจริง มันอาจจะเป็น จริงเท็จ เท็จจริง จริงจริงก็ได้นะครับ อ่างั้นน้องก็ค้างตรงนี้ไว้ก่อน น้องมาดูตรงนี้เลยครับ อะไรที่น้องรู้ค่าแล้วน้องก็ใส่เลย R มีค่าความจริงเป็นเท็จ ประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นเท็จ มันเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายถ้าแล้ว ดังนั้นข้างหน้าก็ต้องเป็นจริง ข้างหลังก็ต้องเป็นเท็จนะครับ ดังนั้นน้องจะได้มาแล้วนะครับว่า S เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จ และตรงนี้นะครับน้อง มันเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายถ้าแล้ว และมันให้ค่าความจริงเป็นจริง ข้างหลังเป็นเท็จ ข้างหน้าต้องมีค่าความจริงเป็นอะไรครับ ถ้าเกิดเป็นจริงเนี่ย จริงแล้วเท็จ มันจะเป็นเท็จนะครับ ดังนั้นข้างหน้าต้องมีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ ดังนั้นน้องก็จะได้มาแล้วนะครับว่า Q เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จ อะไรที่น้องรู้แล้วน้องก็เอามาใส่เลยครับ Q เป็นเท็จ ตรงนี้มันเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายหรือ และมันให้ค่าความจริงเป็นจริง มีตัวหนึ่งเป็นเท็จ อีกตัวหนึ่งต้องมีค่าความจริงเป็นอะไรครับ ก็ต้องเป็นจริงนะครับ ดังนั้นน้องจะได้มาแล้วนะครับว่า P เนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริง อ่าน้องก็จะได้ค่าความจริงของ P Q R S มาครบแล้วนะครับ อ่าน้องก็มาหาค่าความจริงของประพจน์นี้เลยนะครับ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นเท็จ S เป็นเท็จ จริงหรือเท็จ เป็นจริงนะครับ เท็จหรือเท็จ เป็นเท็จนะครับ จริงแล้วเท็จ เป็นเท็จนะครับ ดังนั้นประพจน์นี้นะครับน้อง ต้องมีค่าความจริงเป็นเท็จ แต่โจทย์บอกมาว่ามีค่าความจริงเป็นจริง ดังนั้นข้อกอไก่นี้จึงผิดนะครับ